ประกวดหนึ่งหมายเลขร้องเพลงเสร็จแล้วก็ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ หรือว่าแฟนๆญาติพี่น้องนะคะ ก็สามารถให้พวงมาลัยได้เลยนะคะ ในรอบแรก
พวงละกี่บาทครับน้องจัน
พวงละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะ รองชนะเลิศอันดับที่สองก็จะมีเงินสด สองพัน บาทพร้อมกับเกียรติบัตรด้วย แล้วก็มีรางวัลพิเศษอีกหนึ่งรางวัลค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็คือรางวัลขวัญใจมหาชนนะคะ ก็จะได้รับเงินสด สองพัน บาทพร้อมเกียรติบัตรค่ะ
กลัวลูกต้องจากของไทย จึงส่งให้ ลูกมีวิชา ลูกก็ภาคเพียร
เป็นเมียของคนชั้นพระราชา ไม่ใช่มา
เห็ดตับเต่าขึ้นอยู่ริมเท้ายา มองเห็นบัว สลาง ลอยเปรมริมบึง
ไปทุกเหตุครามนักรบนิรนามแห่งสยามเมืองยิ้ม หลับกลางดินกินก็ไม่ค่อยอิ่มหน้าเปื้อนสนิมดินปืนและความตายฉันรักเธอ รักเธอ สุดๆไม่มีวันหยุด แม้แต่เสาร์อาทิตย์
ทั้งทั้งไม่ เจตนา แต่ปัญหาก็มาจนได้ จึงอยากให้น้องช่วยมองด้วยความเห็นใจ
ทั้งวันฉันอยู่คนเดียวหนุ่มในเมืองมาเที่ยวและขอ จูบพี่
ยอดยายี หัวใจที่ดวงนี้ ยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง
กุลสตรี แต่เมื่อนี้อดใจบ่อยู่ได้มาเห็นผู้บ่าวรูปร่างคักแทนอ้อ ติดต่อให้แน่ หน้าตกฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี ที่นิรันดร์แต่ก็ไร้ใจ ทุกสัมผัสแสดงให้ดูเหมือนรู้สึก ลีลาเสน่หาเราร้อน หอมไฟไม่ลามบนกลางแห่งความรัก อยากขอมองเธอให้นาน แสนนาน อยากซบอิงพิงกายกัน จดจำตรึงตรา รักฉันรักเท่าไร คงไม่พอ เพราะที่เธอนั้นรอมีเพียงแต่เขา รู้ทั้งรู้ว่ารักคนจริง
ระหว่างเรา ฉันรู้พอว่าเหมือนแสงที่ไกลเธอจะจบตรงไหนจะเป็นอย่างไรอย่าปล่อยให้ใครได้รู้
พรหมเห็นในเลยเมื่อสิ้นแค่เพียงพรมแดน ติดกัน อะไร จึงไม่ไฟ เมืองแม่ บินไปไกลแสนไกล หัวใจฉันก็ลอยลิบไป ถึงแดนดินถิ่นใดนะใจ โอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย
ความเหมาะสมนะหรือที่ยืนยาว ถึงในใจมันค้านสุดท้ายต้องยอมจำนน
นะครับ ยิ่งเยอะยิ่งเลอะประสบการณ์นะฮะอ่า
ค่ะ
นะครับขอบคุณมากนะครับบางคนมอบให้กับน้องๆหนูๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ แฟนคลับของแต่ละคนอยู่ไหน มา เออ เชิญเลยครับน้องๆหนูๆนะครับ
หมายเลขสิบสามค่ะนางสาวรัตนาวดีแซ่มกค่ะ
ขอเสียงตบมือให้กับรัตนาวดี
แล้วก็ขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอเบตงค่ะรองชนะเลิศอันดับที่สองค่ะได้แก่ หมายเลขหนึ่งนายอมรสมจินดาค่ะ
ตบมือกับคุณอมรสมจินดา
ค่ะลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญนางสาว
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง สิบเอ็ดครับผม นางอุทัยแสงส่อง รองชนะเลิศอันดับหนึ่งจาก ที่สองของเบตง รางวัลชนะเลิศ การประกวดร้องเพลงงานประเพณีของดีเมืองเบตง และงานกิ่งกาชาดอำเภอเบตงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมายเลข สิบห้า
หมู่เอกหญิงกาญจนาไก่ทองค่ะ ลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญนายอำเภอเบตงค่ะนายอิสมาแอร์ยาโกะนะคะได้ให้เกียรติมอบเงินรางวัลและเกียรติบัตรนะคะ